เจริญพรเด้อ FC ผู้ติดตามฮานอย มื้อนี้ก็วันที่ 3 เนาะ ฮานอยจบไปแล้ว ได้ปล่อยคลิปฮานอยต่อคือวันที่ 4 มื้ออื่นเนาะ ของมื้ออื่น ของมื้อนี้ได้บ่สมบูรณ์ปานใดดอกพี่น้อง เข้าสุน้อยอยู่ แต่ว่ามันหังอยู่หลักร้อยก็มี คันน้อยเฉพาะกิจหลุดไปพี่น้อง เที่ยวมื้อนี้หลุด พิเศษกะติดเทิงบนเทิงล่างอยู่นี่พี่น้อง ถ้าว่าพี่น้องเข้ามาจับตัวสำรองนำ ผู้ว่าให้จับตัวสำรองนำเด้อว่าซั่น เข้า 4 ก็ได้ 74 เนาะพี่น้องเนาะ ตัวสำรองก็เข้า 3 ก็ได้ 31 พี่น้อง ถือว่าเข้า 2 อยู่เนาะ ก็ว่าแล้ว FC สิเข้ามาบ่ล่ะ หรือสิเข้าตั้งแต่ตัวกลมตัวเดียวก็บ่จักเนาะ แต่ว่าปู่ว่าให้เข้านำมันละ ตัวธรรมดา ตัวรองนั่น กับปกติก็เข้า 5 พี่น้อง ได้ 05 เข้าตัวรองเนาะ VIP ก็เข้า 3 อยู่หลักร้อยพี่น้อง ตัวนี้มีปัญหาอยู่คืออยู่หลักร้อย ถ้าวิ่งธรรมดาก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ วิ่งธรรมดาก็ผ่านอยู่ ก็ซ้ำว่าได้ ก็บ่แตกเต็มๆ นะพี่น้องเนาะ ได้หน่อยหนึ่ง หน่อยหนึ่งเต็มๆ สองหน่อยหนึ่งก็จักเข้าบ่เข้านะ FC จักเข้ามา ที่แบบปู่บอกบ่เข้า มันเข้าหลักร้อยตัวหน่อยหนึ่ง หน่อยหนึ่งเข้าหลัก เข้าตัวรอง เข้าตัวสำรองคือ 5 เฉพาะกิจนั่นก็พอไปได้เนาะพี่น้องเนาะ พอได้เดินตามกันไป พอบ่ได้ทิ้งได้ปากัน เอาใหม่พี่น้อง เอาใหม่จัดใหม่เนาะ ไปเข้ามาเบิ่งแล้วก็มาเชียร์มาแชร์ให้กำลังใจไปเด้อ มาแชร์ให้เป็นกำลังใจ ผู้ติดตามปู่ขุนอยู่ก็ได้ เพราะว่าฮานอยก็บ่มีสำนักใดเฮ็ด พ้นสำนักใดจัดเท่าใดดอก ฮานอยกับลาวพัฒนามีปู่ขุนนี่ล่ะจัดฮานอยอยู่ สำนักอื่นก็จัดบ่เท่าใดดอก แอดมินอื่นก็บ่ค่อยจัด มีบ่กี่แอดมินดอก ที่จัดฮานอย กับลาวพัฒนามีปู่นี่ล่ะยืนอยู่ แล้วก็เป็นผู้จด เป็นผู้ส่ง เป็นเจ้าของสำนัก เป็นเจ้าของแอดมิน เป็นเจ้าของช่องผมเนาะพี่น้องเนาะ คือช่อง 16 พารวย Channel กับช่องตาขุนพารวยเด้อ เป็นผู้จัดสรรหามาให้พี่น้อง FC ได้เห็นได้ฮู้เนาะ ได้ร่ำได้รวยกันทุกมื้อทุกมื้อ บ่เว้าหลายยายห่าง มาติดตามเด้อวันนี้เด้อ วันที่ 4 เฉพาะกิจของวันที่ 4 ของมื้ออื่นพี่น้อง เดี๋ยวก็สิได้เบิ่งลาวของวันที่ 4 จังใดนี่ ของวันที่ 4 เพิ่นไปเขียนวันที่ 5 ผิด เขียนผิดเด้อพี่น้องเด้อนี่เด้อ เอาวันที่ 4 วันที่ 4 วันที่ 4 เด้อพี่น้องเด้อ อด ไปเขียนวันที่ 5 เสยเลยปู่ก็ได้ วันที่ 4 วันอาทิตย์ที่ 4 ขออภัย ขออภัย ว่าแม่น 5 ได้แม่น 4 เอา ฟังเอาเด้อพี่น้องเด้อ ฟังคำบอกก็ได้ ปู่เขียนผิดแหละ แต่ว่าก็เบิ่งเอากันอย่างเนี้ย วันที่ 4 ฮานอยที่ 4 จับคู่ไปเลย เพื่อบ่เป็นการเสียเวลา 3 4 เวลาไปหลายแล้ว 3 4 70 78 78 38 38 38 41 41 วิ่ง วิ่ง 38 38 วิ่ง โอ้ย ว่าแม่น โอ้ย วิ่งกับผิดอยู่ว่าเศร้าพี่น้องเอ้ย แล้ว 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 เป็นตัวรอง มันเป็นตัววิ่ง หลุด หลง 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 พี่น้อง ขอโทษ ขอโทษ วิ่ง ใครอยู่มันยังมีหม่องนั้นอยู่ 3 4 โอ้ย วิ่ง 3 4 วิ่ง 38 จังได ตัวรอง 3 4 วิ่ง 34วิ่ง กลมเด่น34ร่อง38พิเศษ พิเศษ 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 จับคู่97 97 41 41 41 87 87 87ก็70 70 05 05 51 51วิ่ง วิ่ง97 97วิ่ง97วิ่ง กลมเด่น97ร่อง70ร่อง70ปกติ ปกติ จับคู่ 07 07 07 12 12 16 16 12 1 เห็นว่า 16 16 16 53 53 53 53แล้วก็ 01 01 63 63 วิ่ง วิ่ง 07 07วิ่ง 07วิ่ง ผมเล่น07ร่อง01ร่อง01อย่าคำมาบังอย่าคำมาบังนอนลงนอนลงนอนลงเสร็จเอาขาเขามาอย่างนี้ VIP IP VIP 92 67 67 25 25 ยกขึ้นไปอีกกันนะบ่ถนัด 25 27 ไหนบ่แม่นนะ จบ พันจบ 27 61 หลงอยู่เลยเว้ย 61 กระดาษเปลี่ยนไปหมดแล้วรถ วิ่ง วิ่ง 9 92 วิ่ง 92 วิ่งตันนั้นได้เลยหน่วย อย่าบังกล้อง อย่าบังกล้อง 92 วิ่ง เอาโชคให้เพิ่นเด้อ มาอยู่นำใกล้ๆ เลขล่ะ เขียนเลขเขียนเบอร์ยามใดก็อยู่แต่นำ ยังบ่คาบเลขให้จักเทื่อ วิ่ง 92 กลมเด่น 92 รอง 27 พี่น้อง เอาแคปหน้าจอ แคปหน้าจอ ไผเข้ามาแล้วก็ได้ ไผเข้ามาลุ้นกะ กดกระดิ่งไว้เด้อพี่น้องเด้อ 0 9 3 4 1 8 3 8 7 5 เอาแคปหน้าจอเด้อ แคปหน้าจอเด้อ ไผเข้ามาแล้วก็ได้ ไผเข้ามาแล้วแคปหน้าจอ ผู้เข้ามาใหม่กะ กดกระดิ่งติดตามไว้เด้อ กดไลค์กดแชร์ให้นำ ให้กำลังใจปู่นำเด้อ เอฟซีผู้ใดมาเบิ่ง เข้ามาเบิ่งแล้วก็ได้ มื้อนี้เฉพาะกิจวันที่ 4 เด้อพี่น้อง วันที่ 3 ก็ได้ 3 อยู่ดอก ได้สามน้อยอยู่แต่ว่าหังบ่สมบูรณ์ปานใด แล้วแต่เทคนิคผู้ที่เขามาเล่นเนาะ ได้สมบูรณ์อยู่น้อยเดียวก็คือพิเศษนั่นแหละ ฮานอยเฉพาะกิจมื้อนี้วันที่4เนาะพี่น้องคือของมื้ออื่น มื้ออื่นเด้อวันที่4รวยกันมื้ออื่นแก้มือได้เต็มที่ ตรงๆละบาดนี้ บ่เบียดมาจังซี่ดอกอันนี้เบียดทั้งห้าง เฉพาะกิจจับคู่3 4 7 0 7 8 3 8 4 1วิ่ง34กลมเด่น34ร่อง38พิเศษ97 41 87 70 05 51วิ่ง97กลมเด่น97ร่อง70ปกติ07 12 16 53 01 63วิ่ง07กลมเด่น07ร่อง01 VIP 92 67 25 27 61วิ่ง92กลมเด่น92ร่อง27พี่น้องผู้ใดเข้ามาแล้วก็แคปหน้าจอเด้อติดตามเอามืออื่นรวยแล้วแตกคักๆมืออื่น แตกล้านมืออื่นเนาะพี่น้องเนาะ FC ผู้เขามาเบิ่งลำๆเรื่อยๆกันเด้อมืออื่นเด้อ โศกๆมันๆเฮงๆปังๆกันมืออื่น ให้ร่ำให้รวยกันมืออื่นเงินทองไหลมาเทมาอย่าเจ็บอย่าจนกันเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับมื้อนี้ก็ <coughs> ให้ FC ก็ได้สามหน่อยอยู่เนาะมื้ออื่นโศกๆมันๆกันคือเก่า พอกันไหมคลิปต่อไปสวัสดี